สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในสาระที่2ของคุณครูที่สอนภาษาไทยชั้นม.2 นะคะ สาระที่2นี้นึกออกไหม เป็นสาระเกี่ยวกับอะไรคะคุณครูตามหลักสูตรของเรา ก็เป็นสาระการเขียนใช่ไหมคะ เป็นสาระการเขียน คุณครูจำได้ไหมสาระการเขียนเนี่ยมีเนื้อหาเรื่องราวหรือจุดมุ่งหมายหรือมาตรฐานอย่างไร ถ้าคุณครูจำไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องไปทบทวนกันนะ ก่อนที่เราจะไปจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ วันนี้เราจะไปพูดถึงเรื่องของการเขียน เราจะเป็นการเขียนอะไรดีอ้าวก็เป็นการเขียนทั่วๆไปนะ เป็นการเขียนบรรยาย เขียนพรรณนา เขียนเล่าเรื่อง ซึ่งม.2 เอาอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวระดับชั้นสูงขึ้นก็เขียนให้มันยากขึ้นไปหน่อยนะคะ อันนี้ก็การเลือกเรื่อง เพราะว่าในเนื้อหาสาระของการเขียนเนี่ย มันจะมีสาระเยอะแยะมากมายทีเดียว ถ้าพูดถึงอยู่ในหลักสูตรนะ ในหลักสูตรการเขียนเนี่ยก็จะมีเรื่องของการคัดลายมือ ในเรื่องของการเขียนบรรยาย การเขียนพรรณนา การเขียนย่อความ การเขียนจดหมาย การเขียนรายงานการศึกษาค้นคว้า หรือไม่ก็การเขียนวิเคราะห์วิจารณ์แสดงความคิดเห็น จะมีเรื่องของการเขียนเยอะแยะมากมายในสาระของหลักสูตรนะคะทีนี้คุณครูก็เลือก มาคุยกันวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเขียนที่นักเรียน ปูพื้นฐานในระดับม.2 ที่จะต้อง ก่อนที่จะไปเขียนวิเคราะห์อย่างอื่นหรือรายงานอย่างอื่นเราก็มาเขียนบรรยาย เขียนพรรณนา เขียนเล่าเรื่องนะคะ ซึ่งเป็นพื้นๆก่อนถ้าเขียนตรงนี้ได้เดี๋ยวค่อยระดับสูงขึ้นก็เราก็ค่อย ความยากก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ความซับซ้อนก็จะเพิ่มขึ้นเอาละอันนี้เป็นว่าด้วยเรื่องของสาระการเขียนในหลักสูตรนะคะตอนนี้ ในหลักสูตรนั้น เราก็มาดูว่าจะเห็นได้ว่าในหลักสูตรเนี่ยจะมีเรื่องของ จุดมุ่งหมายหรือมาตรฐาน ก็อันเดียวกันน่ะมาตรฐานก็คือทำให้ได้มาตรฐานตัวนี้ก็คือตามหลักสูตรหรือเราทั่วไปเราก็เหมือนกับพูดว่า outcome นั่นเองนะฮะแล้วก็จุดมุ่งหมายปลายทางอันนี้ เขาบอกว่าใช้กระบวนการเขียนนะเขียนสื่อสารเขียนเรียงความเขียนอะไรต่อมีอะไรที่เป็นเนื้อหาสาระที่เมื่อกี้เราคุยกันไปเราพูดกันไปนั่นนะฮะบอกว่าอย่างมีประสิทธิภาพนะเขียนอย่างมีประสิทธิภาพ คุณครูต้องเข้าใจว่าคำว่าเขียนอย่างมีประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะเขียนแล้วอ่านรู้เรื่อง เขียนแล้วสละสลวย เขียนแล้วน่าติดตามใช้ภาษาถูกต้องเหมาะกับเนื้อหาสาระผู้ฟังอ่านแล้วได้ประโยชน์นะอันนี้ก็เรียกว่าเขียนอย่างมีประสิทธิภาพนะคะทีนี้เมื่อเราได้รู้จุดมุ่งหมายหรือมาตรฐานของหลักสูตรเต็มๆเรารู้เนื้อหาสาระกว้างๆแล้ว เราดึงเอามาแล้วว่าเราจะพูดถึงเรื่องการเขียนบรรยาย เขียนพรรณนาหรือว่าเขียนเล่าเรื่อง เราก็ต้อง จัดการจัดผลลัพธ์หรือผลลัพธ์การเรียนรู้หรือจุดมุ่งหมายปลายทางของเรื่องนี้ว่าเราต้องการอะไรแน่นอนในหลักสูตรเขาไม่ได้บอกตรงๆแต่คุณครูก็เอามาสรุปว่าตกลงถ้าเราจะสอนเรื่องนี้เด็กจบแล้วเด็กจะได้อะไรเด็กก็คือจะเขียนได้เขียนบรรยายได้เขียนพรรณนาได้เขียน เล่าเรื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพคือเขียนแล้วได้เรื่องของอะไรคะ ได้เรื่องของ ในเรื่องของการเล่าก็เล่าใช้ภาษาถูกต้องนะคะเล่าเรื่องบรรยายก็บรรยายใช้ภาษาถูกต้องอ่านหน้าติดตามอ่านเห็นแล้วอ่านแล้วก็ได้เรื่องราวได้ใจความตามเวลาสละสลวยชวนติดตามอันนี้คือจุดมุ่งหมายในเฉพาะเรื่องซึ่งคุณครูต้องเป็นผู้กำหนดเองนะคะเป็นผู้กำหนดเองแต่นี้ในเมื่อหลักสูตรมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราอยากจะทราบว่า เรื่อง การเขียนเราจะสอนเรื่องการเขียนบรรยายเราจะสอนเรื่องการเขียนพรรณนาเราจะสอนเรื่องการเขียนเล่าเรื่องก่อนที่จะไปถึงตรงนี้คุณครูอยากจะบอกพวกเราว่า แล้วเด็กเขารู้ไหม ว่า หรือคุณครูเองรู้ไหมว่าก่อนที่จะมาสอนตรงนี้เนี่ยคุณครูเคยสำรวจไหมเคยรู้ไหมเคยคุยกับเพื่อนครูไหมว่ามีปัญหาอะไรบ้างในการเขียน บรรยายเขียนเล่าเรื่องหรือเขียนพรรณนาเท่าที่ครูได้คุยมาครูพบว่า เขียนได้ เอาปากกาเนี่ยเขียนจดจรดปากกาลงกระดาษน่ะเขียนได้แต่เขียนแล้วอ่านไม่รู้เรื่อง เขียนแล้วสับสนเขียนแล้ววกวนอ่านไปก็ไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายอะไรต้องการจะบอกอะไรต้องการจะเล่าให้ใครฟังต้องการคือไม่รู้ที่มาที่ไปนะคะไม่รู้จุดมุ่งหมายคือเรื่องราวต่างๆถ้าเวลาเราอ่านเราจะรู้ทันทีเลยว่าผู้เขียนนั้นน่ะเขามีจุดมุ่งหมายอะไรแต่ถ้าสำหรับคนที่มีปัญหาก็คือเขียนแล้วไม่รู้ว่ามีจุดมุ่งหมายอะไรคือเขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกับเด็กเราที่เราจะบ่นบอกว่าเด็กเราอะเขียนแล้วก็อ่านไม่รู้เรื่องไม่รู้ไปทางไหนก็ไม่ทราบนะคะแล้วตัวเด็กเองล่ะเด็กเขาก็บ่นเหมือนกันว่าผมก็ไม่อยากเขียนเหมือนกันเพราะเวลาเขียนหนูก็ไม่อยากเขียนเหมือนกันเพราะเวลาเขียนแล้วหนูก็ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาเขียนเขียนได้แต่สั้นๆอย่ามาพอบอกให้เขียนเนี่ยนะต้องกำหนดอาจารย์เอากี่บรรทัด3บรรทัด5บรรทัดอย่างม.2 นี่ก็10บรรทัดโอ้อาจารย์มากเกินไป10บรรทัด7-8บรรทัด6บรรทัดก็พอแล้วไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาเขียนถูกไหมไม่รู้จะสรรหาเรื่องอะไรมาเขียนแล้วจะดำเนินเรื่องยังไงเดินเรื่องยังไงเขียนแล้วคนอยากอ่านผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องอะไรมาเขียนผมก็ไม่รู้จะเดินเรื่องยังไงผมก็ไม่รู้จะขึ้นต้นยังไงแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะจบยังไงเหมือนกันผมก็เลยไม่อยากจะเขียนแล้วก็ไม่ชอบการเขียนเนี่ยมันคือปัญหาเห็นไหมฮะถ้าคุณครูเห็นปัญหาแบบนี้หรือทราบปัญหาแบบนี้เราก็จะรู้เลยว่าอ๋อไอ้ที่ขึ้นไม่ถูกไอ้ที่เดินเรื่องไม่ถูกไอ้ที่จบไม่ได้ไอ้ที่ลำดับความไม่ได้ก็เป็นเพราะว่าเป็นเพราะสาเหตุแบบนี้นี่เล่าเพราะฉะนั้นลูกศิษย์เราถึงได้ไม่ชอบการเขียนเท่าไหร่หรือว่าเวลาให้เขียนแล้วต้องนับบรรทัดกันเขียนไปยาวๆไม่ได้เขียนได้แต่สั้นๆนะคะอันนี้ก็สาเหตุของปัญหาเราก็ทราบแล้วนะคะวันนี้เมื่อเราทราบปัญหาแล้วเราก็ต้องมา จูงใจแล้วว่า หลักสูตรต้องการให้สอนแล้วเขาเขียนได้อธิบายได้พรรณนาได้บรรยายได้เพราะฉะนั้น หลักสูตรต้องการแบบนี้ผลลัพธ์การเรียนรู้ของเราต้องการแบบนี้เราก็ รู้ที่มาที่ไปสาเหตุแล้วปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไปศึกษา ว่าเอาละต่อไปนี้ฉันจะจัดการเรียนรู้ให้เธอได้เขียนได้ให้เธอเขียนได้นะจากที่เธอเคยเขียนมาบ้างแล้วแล้วเธอเขียนได้นั่นก็คือต่อไปจากการที่เรารู้หลักสูตรเราสร้างแรงจูงใจแล้วเราก็กลับมาดูทบทวนความรู้เขาสิใช่ไหมฮะเราบอกว่าเขาไม่ได้เรื่องนี้เราก็มาทบทวนความรู้เขาทบทวนความรู้เขาเนี่ยกับทบทวนความรู้เราเนี่ยไปด้วยกัน นะไปด้วยกันคุณครูอย่าคิดว่าโอ๊ยเด็กเด็กไม่รู้หรอกแต่ครูรู้ละเอียดหรือยังบางทีครูก็รู้จิ๋มๆรู้นิดๆรู้หน่อยๆเพราะฉะนั้นครูก็ต้องศึกษาให้ลึกซึ้งว่าการเขียนเนี่ย เขียนบรรยายก็ดีเขียนสรุปความก็ดีเขียนพรรณนาก็ดีเขียนเล่าเรื่องก็ดีเนี่ยการเขียนบรรยายมันคืออะไร การเขียนพรรณนามันคืออะไร การเขียนเล่าเรื่องมันเป็นยังไงมันมีความแตกต่างกันไหมนะคะนี่คือทบทวนความรู้พื้นฐานขณะที่เราทบทวนเราก็ตรงนี้ต้องทบทวนให้เด็กด้วยว่าการเขียนบรรยายนะมันเป็นการบอกเล่าข้อมูลเรื่องราวข้อมูลนะเป็นการบอกเล่านะบอกเล่านะ ถ้าพรรณนาเมื่อไหร่เป็นการแสดงรายละเอียดนะเป็นการแสดงรายละเอียดนะและรายละเอียดนั้นๆความคิดนั้นๆน่ะมันจะผสมปนเปกับอารมณ์ความรู้สึก ใส่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปนะต่อสิ่งทั้งนั้นที่มันเกิดขึ้นส่วนใหญ่มันจะเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บมันจะแสดงอารมณ์ขึ้นมาไปเห็นอะไรปุ๊บอยากจะแสดงอารมณ์อยากจะบอกผสมกับแสดงอารมณ์ความรู้สึกความเห็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าพรรณนานะส่วนทั้งเรื่องในเรื่องของ บรรยายบอกนะบอกนะแต่ถ้าเล่าล่ะ ทีนี้เรามาดูนะ เรื่องของการเขียนบรรยายเรื่องของการเขียนพรรณนาแต่นี่เรามาดูเล่าเรื่องป่ะ เล่าเรื่องเนี่ยการเขียนเล่าเรื่องมันคือการบอกเล่าเรื่องราวนะคะการบอกเล่าเรื่องราวความรู้ที่เกี่ยวกับบุคคลเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่เราประทับใจเราสะดุดใจเราสนใจแล้วเราเก็บเอาไว้ไม่ว่าจะได้มาจากการศึกษาจากการฟังต่อจากการดูจากการอะไรก็ตามนะคะมันก็สะสมมาแล้วก็เห็นว่าอยากเล่าเพราะมันมีแนวปฏิบัติก็ดีมันมีข้อคิดก็ได้มันมีแนวคิดอะไรดีๆอยากจะบอกนี่เขาเรียกว่าการเล่าเรื่องราวเห็นไหมคะว่าถ้านักเรียนได้ทราบความแตกต่างของการเขียนลักษณะต่างๆเขาก็จะเขียนเป็นว่าอ๋อบรรยายมันคือการบอกนะแต่การเล่าเนี่ยมันคือการอะไรที่มันสะดุดใจมันประทับใจมันรู้สึกจะมีแนวอะไรที่เขาจะเป็นประโยชน์อันนั้นนะอันนั้นคือการเล่านะคะเหมือนกับเราไปชมภาพยนตร์มาแล้วบอกโอ้โหสนุกจังเลยแหมเรื่องนี้นะพระเอกอย่างนั้นนางเอกอย่างนี้นะตอนจบนะโอ้โหมันเป็นอย่างนี้คือมันเกิดความประทับใจหรือการสะดุดใจอ่ะมันก็อยากจะมาเล่าต่อเหมือนกับครูดู รายการของพี่โน้ตอุดมอ่ะครูก็อยากจะมาเล่าโอ้โหลองกลับไปดูสิพูดดีจังเลยเล่าเรื่องอะไรสนุกสนานมากเลยแล้วได้ประโยชน์ด้วยนะคือมันเกิดความสะดุดใจไงใช่ไหมนักเรียนใช่ไหมคุณครูเวลาคุณครูจะไปบอกนักเรียนว่าถ้าหนูจะเล่านะมันไม่ใช่บรรยายถ้าบรรยายบอกไอ้นี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้มันไม่ได้มีอะไรสะดุดใจมันบอกแต่ถ้าสะดุดใจเมื่อไหร่มันจะต้องมีสิ่งที่จะทำมันเกิดความประทับใจของคนเล่าถ้าพรรณนาใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกถูกไหมคะนี่คือเรื่องราวแต่นี้การเขียนนะคะอย่างโดยเฉพาะเรื่องการเขียนเล่าเรื่องเนี่ยก็จะบอกว่ามันก็มีประเด็น คือทุกเรื่องอ่ะการเขียนบรรยายก็ดีการเขียนพรรณนาก็ดีการเขียนเล่าเรื่องก็ดีก็จะต้องมีประเด็นหรือมีหัวข้อนะคะมีประเด็นมีหัวข้อแล้วที่สำคัญที่สุดที่ทำไม่ถูกก็คือไปเรื่อยๆจดปากกาแล้วก็เล่าไปเรื่อยๆเขียนไปเรื่อยๆมันไม่มีจุดหมายปลายทางเพราะฉะนั้นเมื่อเรากำหนดหัวใจหรือกำหนดประเด็นเรื่องแล้วงั้นเราก็จะต้องรู้ว่าเราจุดมุ่งหมายที่เราจะพูดนี้เราจะเขียนเนี่ยเราต้องการบอกต้องการเล่าต้องการใส่อารมณ์ความรู้สึกเราต้องการเขียนแบบไหนนี่คือเราตั้งจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ไว้ให้ชัดเจนถูกไหมคะหลังจากนั้นโครงเรื่องนะคะโครงเรื่องคุณครูสอนเด็กจะวางโครงเรื่องโดยจะใช้แผนภูมิแผนผังแผนภาพความคิดอะไรก็ตามหรือใช้กราฟใช้อะไรเอามาใช้ในการวางแผนภูมิก็ได้ mind map อะไรของเรานี่ก็ได้นะมาวางโครงเรื่องว่าจากเรื่องใหญ่ประเด็นใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็ขยายขยายขยายอะไรคือวางโครงเรื่องก่อนนะคะจากนั้นก็เดินเรื่องการเดินเรื่องเนี่ยเดินเรื่องคือจะเรียงตามลำดับหรือไม่เรียงตามลำดับนี่มันเป็นเทคนิคเดี๋ยวเราก็ไปหาเทคนิคมาบอกว่าจะเปิดเรื่องแบบนี้โอ้โหเอาจุดสำคัญขึ้นมาก่อนอย่างนี้ดีเอาจุดจบขึ้นมาพูดก่อนก็ได้หรือเดินไปตามวันเดือนปีเดินไปตามเวลาก็ได้แล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องของเทคนิคนะคะจากนั้นแล้วมันมีฉากมีตัวละครเราต้องวางกำหนดคือจัดลำดับการวางโครงเรื่องนี่คือการจัดประเด็นหัวข้อจัดลำดับนะคะจากนั้นเราค่อยๆเปิดเขียนนะคะแล้วก็ขยายความไปทีละตอนทีละตอนทีละตอนนี่คือเรื่องของการว่าเราคือการเล่าหรือการเขียนหรือการเขียนพรรณนาหรือการบรรยายอะไรก็ตาม กำหนดจุดประสงค์กำหนดโครงเรื่องแล้วก็ขยายความแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องให้เรื่องราวมันผูกพันกันเขาเรียกว่ามีสัมพันธภาพไอ้ที่มันมีเนื้อหาสาระที่ใส่เขาเรียกว่ามีสารัตภาพสารัตถะก็คือเนื้อหาสาระเราจะใส่สาระเกี่ยวกับเรื่องอะไรลงไปจะบอกเขาเรื่องอะไรจะเล่าอะไรจะพรรณนาเรื่องอะไรนั่นเรียกว่าสารัตภาพแล้วก็เขียนแล้วเชื่อมโยงติดต่อเกี่ยวเนื่องเป็นเรื่องเป็นราวอ่านแล้วกลมกลืนอันนี้เขาเรียกสัมพันธภาพแล้วจากสัมพันธภาพจากสารัตภาพแล้วต้องมีความเป็นเอกภาพคือมันต้องเป็นเรื่องเดียวไม่ใช่ขึ้นต้นเรื่องนี้ลงท้ายขึ้นต้นจะพูดผักชีลงท้ายเป็นพูดเรื่องกระเทียมอย่างเงี้ยมันก็คนละเรื่องกันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นเรื่องเดียวกันนะร้อยเรียงไปให้เป็นได้เป็นเรื่องเดียวกันพอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องสอนการสอนเขียนเนี่ยสนุกสนุกคืออะไรมันคือ อิสระตามสไตล์ตามรูปแบบที่นักเรียนเขาอยากจะเขียนเขาอยากจะบอกแต่ว่าเธอจะพรรณนาอะไรอยากใส่ความรู้สึกเรื่องอะไรลองคิดดูซิแล้วเราก็เลือกรูปแบบแต่รูปแบบที่จะฝึกเขาละตอนนี้ฝึกให้เขาเขียนตอนนี้ไอ้เลือกรูปแบบเนี่ยรูปแบบก็มีหลายรูปแบบเรื่องนี้ในเรื่องของการเขียนเนี่ยเป็นทักษะนะคะเมื่อเป็นทักษะรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนจึงต้องเป็นเน้นพัฒนาทักษะปฏิบัติซึ่งจะมีกระบวนการหรือรูปแบบการสอนหลายรูปแบบทีเดียวนอกจากให้ดูภาพให้ดูสื่อวิดีโอให้ดูตัวอย่าง <coughs> แล้วเราก็เอามาในเรื่องของการ เรียนแบบจากอะไรอ่ะจากให้เขาดูตัวอย่างแล้วก็เรียนแบบตามตัวอย่างแล้วก็ปฏิบัติเองแล้วก็มาถึงเขียนจนชำนาญแต่ที่สำคัญบอกแล้วว่าเขียนแล้วให้มันอยู่ในสไตล์หรือเหมือนกับพูดนะพูดแล้วดูตัวอย่างจากที่ไหนก็ตามแต่เราเอามาเขียนในสไตล์ของเราในรูปแบบของเรานำเสนอมันเป็นตัวตนนะ สอนเด็กแต่ละเรื่องแต่ละคนนะคะแต่ละสาระเนี่ยพยายามให้เขาเป็นตัวตนของเขาไม่ว่าเขาจะดูแบบเราเอาแบบอะไรมาก็ไม่ได้แปลว่าเรียนแบบอย่างนั้นตลอดไปให้มีการพลิกแพลงเพื่อจะสร้างเขาเรียกว่าสร้างตัวตนขึ้นมาสร้างสไตล์กันมาสไตล์การเขียนของคนนี้เป็นยังไงนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะ แนะนำเด็กได้ดูได้ดูรูปแบบได้นะคะนี่คือการเลือกรูปแบบต่างๆแล้วก็เอามาจัดการเรียนการสอนนะคะรูปแบบนั้นมีเยอะแยะรูปแบบของกระทรวงศึกษาที่กรมวิชาการเขารวบรวมเอาไว้รูปแบบของนักวิชาการต่างๆอะไรต่างๆมากมายนอกจากนั้นก็อาจจะมีภาพมาประกอบอาจจะมีสื่อวิดีทัศน์อะไรมาช่วยแล้วการเขียนนั้นก็เทคนิคในเรื่องของจะเขียนสองคนช่วยกันเขียนก่อนเขียนเป็นกลุ่มก่อนช่วยกันคิดหลายหัวดีกว่าหัวเดียวอันนี้นะเทคนิคหรือว่าคำคมของช่างตัดผมใช่ไหมหัวเดียวไม่ดีต้องหลายหัวดีเพราะฉะนั้นหลายหัวดีกว่าหัวเดียวก็เป็นจริงๆมันมีที่มาใช่ไหมฮะว่าหัวเดียวมันก็ได้เงินคนเดียวแต่ถ้าหลายหัวก็ได้หลายเงินได้เงินเยอะหน่อยก็เช่นกันมาระดมพลังสมองที่หลายๆคนหลายๆหัวมาช่วยกันคิดแล้วก็เขียนด้วยกันจากเขียนด้วยกันแล้วก็แยกกันไปเขียน2คนเขียน3คนแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็มาติติงมาบอกกันว่าเขียนแล้วจุดประสงค์แบบนี้แบบนี้ใช่ไหมนะคะอันนี้คือในเรื่องของรูปแบบที่เราจัดจากที่เราได้วางแผนแบบนี้แล้วเนี่ย สุดท้ายอย่าลืมว่าเมื่อเน้นทักษะก็ต้องวัดทักษะเพราะฉะนั้นคุณครูจะวัดยังไงก็ต้องวัดด้วยทักษะการเขียนเพราะฉะนั้นต้องวัดการเขียนถูกไหมฮะนั่นก็คือเรื่องของการวัดและประเมินผล การวัดและประเมินผลนั้นเครื่องมืออย่าลืม ต้องสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายว่าเราต้องการจะให้เขาเขียนเป็นเพราะฉะนั้นแบบวัดก็ต้องเป็นแบบให้เขาเขียนวิธีก็ต้องให้เขาเขียนเกณฑ์ก็ต้องดูว่าเราจะวัดอะไร วัดว่าเขาเขียนถูกไหมก็ต้องดูว่าไอ้ที่คำว่าถูกไหมถูกอะไรสะกดถูกวางรูปแบบถูกขึ้นต้นดีหรือว่าไพเราะสนะสลวยน่าติดตามดูอะไรคุณครูดูอะไรคุณครูเรามักจะไม่ค่อยดูนะว่า ก็วัดผลโอ้เขียนดีเขียนดีบางทีถามครูยังไม่รู้เลยว่าครูนักเรียนของครูเขียนดีแล้วมันเขียนดียังไงมันก็ดีอ่ะมันก็ดีอ่ะอาจารย์มันก็ดีอ่ะแล้วมันก็ดีอ่ะมันคือมันดีอะไรอ่ะมันอะไรดี วางแพทเทิร์นดีขนาดพอเหมาะพอเจาะ ใช้ภาษาดีสละสลวยอ่านเข้าใจง่ายชวนติดตามหรือว่าอะไรล่ะ ใช้สำนวนเล่นสำนวนการเปรียบเทียบการอะไรนี่อย่างนี้เราต้องบอกให้ได้ว่าดีนะดียังไงนั่นก็คือมีเกณฑ์ นะคะคุณครูคะการเขียนนะการสอนเขียนนะไม่ยากมีตัวอย่างให้เขาดูเยอะๆแล้วใช้เวลานิดนึงแล้วค่อยๆฝึกทีละน้อยทีละน้อยเดี๋ยวนักเรียนก็เขียนได้อย่าใจร้อนอย่าข้ามขั้นตอนอยู่ๆก็เอาไปเขียนเลยไปพรรณนามาเลยเด็กยังไม่รู้เลยพรรณนาเป็นไงแต่ถ้าอย่างนี้เด็กรู้ว่าอ๋อใช้ความรู้สึกใช้ความคิดเห็นลงไปปนความรู้สึกอยากจะบอกเขาว่ามันสวยเหลือเกินมันดีเหลือเกินมันเยี่ยมเหลือเกินใส่อารมณ์ความรู้สึกเขาก็จะได้ทำไมคะก็จะได้ใส่อันนั้นลงไปใช่ไหมใส่ไอ้ภาษามันก็พลังของภาษาเขาเรียนมาตั้งแต่ม.1 แล้วนะมีพลังใช้คำอย่างนี้ปุ๊บจะเห็นภาพเลยใช้คำอย่างนี้แล้วจะรู้เลยว่ามันเหนื่อยมันเร็วมันดีมันขาวจั๊วะมันเย็นเจี๊ยบอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นพลังขึ้นมาเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะคุณครูเขาจะต้องรู้ความแตกต่างของลักษณะการเขียนแล้วก็แนะนำวิธีการเขียนแล้วฝึกเขียนทีละ step ทีละขั้นทีละขั้นทีละน้อยทีละน้อยแล้วค่อยมาผนวกเป็นก้อนใหญ่แล้วก็มาตรวจสอบแล้วก็ feedback ไปแล้วเขียนแล้วก็มาวิจารณ์กันมาคุยกันมาแสดงความคิดเห็นกันว่าเขียนแล้วอยากบอกอะไรอ่ะไม่เห็นรู้เลยรู้ละจุดบอดมีละเขียนแล้วให้อารมณ์ความรู้สึกพรรณนามันเกิดความรู้สึกตรงไหนไม่เห็นมีความรู้สึกเลยก็แสดงว่าเลือกคำมาไม่ถูกใช่ไหมเอาหาคำมาใหม่ซิอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะคุณครูคะการเขียนไม่ยากถ้าคุณครูวางแผนดีๆนะคะอย่าลืมเสริมพลังบวกนะ ให้กำลังใจหน่อยว่าลูกๆเขียนไม่ยากหรอกนะแต่จะเขียนให้ดีเขียนให้มีประสิทธิภาพนั้นเราใช้เวลากันหน่อยแล้วลูกๆก็จะได้เอาไปเขียนไปสื่อสารได้เกิดประโยชน์กับชีวิตนะคะ ค่ะวันนี้เราก็ลองมาดูนะว่าคุณครูไปวางแผนดูแล้วก็ลองสอนดูตามที่เราคุยกันตรงนี้คุณครูจะได้ประโยชน์ยังไงบ้างนะคะวันนี้ก็แค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education